ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ออกมาหน้าพี่น้องมาหาแนวกินแรงเนาะแบบคือกูมือนะพี่น้องฝนบ่ตกมาเป็นประมาณ สองสาม อาทิตย์เลยพี่น้อง เราจะมาหาปลาขอนปลาหยังเนี่ยพี่น้องมากับหลานเนาะ มาหาอยู่หน้าเฮาเองเนี่ยก็สิมาง่วงเขาแรงเลยก็สิไปหาอยู่หน้าทางเทิงๆแถวขางกันเทิงๆเลยพี่น้อง นี่เฮามามื้อนะมื้อนะเฮามาแย่งเป็นกบเฮาเห็นอยู่นี่ ปลาแบบมันเป็นประเภทพวกพวกปลาข้อกั้งเอียงอะนะพี่น้อง นี่เห็นเหรอฮะ อืมใช่เลยนะ ปลาขอนเนี่ยพี่น้องส่วนนี้
เห็นบ่
นี่เห็นเหรอเห็นเหรอปลาดุกหน่อยนะ ก็คือดีก่อนนี่ดีปลาข้อเห็นเหรอ มา มาก่อนมา อะไรต้องงบแม่กันสิงบ นี่เห็นไหมว่าปลาพอได้อู้พอได้เงี้ยพอได้อู้พอได้ยังตอนแรกเนาะ ผู้จะไปลงเบื้องผู้ ถือคู่น้ำแต่ก็เก็บใส่กับคู่ นี่มันเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนาะ เนาะ วิถีชีวิตวันเท่านี้เลยนะพี่น้องเอ้ย ค่อยๆงบมาเลยว่าคือบ่ปวดเกือบฮะ กระปูก็เอาเด้อน้ำเด้อ
ออกง่าย
เราแต่ปลาคอซ้ำนี่พอซ้ำอูซ้ำยัง สามตัวเลยพี่น้องเห็นเนาะ คันมาหากับพอได้กินพี่น้องเอ้ย เห็นเนาะ อู้ตัวนี้ไงนะนะนะไม่ไม่น้ำน้ำ
โอ้ย
อ่ะจับเกือบได้นะ เกือบตัวระวังเลยเกือบตัวเลย หูน้ำน้ำอยู่นี่น้ำ นี่น้ำน้ำ นี่น้ำน้ำนี่นี่ นี่หูนี่ คอยได้ระวังเป็นปลาลูกเลยปากมือเลย เห็นปะ ได้ปะ เออเอาเลยเลยด่างด่างหน้ามันสิเออ ปลาเค็งนะพี่น้องเนาะ พอได้อู้ได้ดีกว่าไปเลาะลิ้นเล็กน้อยซ้ำนี่แถวบ้านนอกครับพี่น้องก็จักหากินหาอยากแล้วเนาะ นี่ให้ถามเนี่ย นุ่มนี่ดีเว้ยแต่ว่า
เอาเอาเก็บก่อน
ไปเดี๋ยวไปพอกันอยู่หม่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มันเบิดแต่อยู่หม่องนี้บ่าวสกลดาวมือ กระปูนี่ก็เอาเลยแล้วกระปูหน้า มันดีเลยพี่น้อง อืมปลาดุกปลาดุกขนาดเออใช่ไหม นี่พี่น้องลักษณะมันจะเป็นน้ำขอนเนี่ยเนาะ มีได้แล้วเนี่ย เขาบ่ได้มีเขาบ่มีสวิงเนาะพี่น้อง ท่านมีสวิงนี่ ปลาซิว โอ้ โอ้มีได้แล้วพี่น้องตัวนี้ โอ้น้ำน้ำ หลาย ท่านพอได้กิน นี่ ปลาเข็ง อืม อืม ปลาเข็งเอ้ย พอได้อู้แรงเลยพี่น้อง อู้จะพักกันแย่งเนาะ ก็เบิดเท่านั้นแหละ อืม น้องสิดาไปซิวนี่ดิ น้ำ เจ้าจะมาเบื่อนี่ อืม น่ะเห็นหรอ นี่ นี่ อู้อู้ อู้บ่คอตัวนี้เฮ้ย นี่เห็นไหมเห็นหรอ นี่ ฮู้ฮู้ไปแล้วน้ำไปแล้วผู้ น้ำน้ำไปแล้วผู้ นี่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 เห็นหรอเห็นหรอ โอ้เฟียบดีเห็นหรอเลย นี่ตัวนี้ว่าปลาโลอยู่นี่
อันนี้ออก
นี่ โอ้มาเลยพี่น้องมาแล้วมาแล้วบ่เสียเที่ยวแล้วมันนี่ นี่เห็นหรอ อืม ยันแต่มันเขาหูเถอะนะ เบิดแต่น้องนี่เนาะ ยาวไปน้องตัวนะ เบิดอ่ะ นี่ น่ะ พอดีอู พอดีอูพอดีอู นี่เห็นบืนมาอังตัวหนึ่งอยู่ใช่ อยู่หน้าบ่าวสกลเองนะพี่น้องบ่ทันได้ไปหน้าเขาเจ้าเนาะ นี่ นี่เนาะ เห็นเนาะเห็นเนาะ
เข้ามาเต้นดิ
นี่ นี่เห็นนะ โอ้ยังได้ตัวนี้ นี่นี่ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง พยายามได้ปลาดุกนี่ ปักมือนี่หายเลยนี่ เบิดแล้ว ปลาหน่อยกับปลาใบกบกินซะ นี่พี่น้องปลาฮะได้ซองให้แล้วนี่ตอนนี้ถือว่าโอเคเนาะไปเดี๋ยวสกลสิฟาดเราอีกพี่น้องไปให้ตัวไปแจเบื้องนี้ก่อนเนาะ
บ่มี
นี่มาหอดวังที่สามมาเบิ่งหันลองงุ้มเบิ่งจะปลดเกือบลงงุ้มดีๆเออค่อยๆงุ้มมีอยู่
ป่าตัวนั้นน่ะ
มีแต่ปลามีแต่ปลาซิว
เด้ป่า
อืมเอาเถอะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วน
งุ้มลงงุ้มดีๆให้มันเบิดตีแถวนี้เฮ็ดได้เบื้องนี่เด้
เลย
เออปลาใหญ่ไปเบิดแต่ว่าไปมาได้พี่น้องไอ้น้องตัวนี้ยังอยู่หน้าตัวเองอยู่แล้วนี่มันต้องไปหน้าเขาอื่นอื่นรอหาปลาขอนนะบ่าวสกลจักจุดมาเลยพี่น้องจักหม่องที่มันเคยมีปลามีหยังอะนะนะเพราะว่าหน้าตัวเองนี่ปกติอยู่บกเบิดหรอบ่บกเบิดแล้วนี่พี่น้องมาให้ที่ที่บ่าวสกลจับปลามือมาใส่เบ็ดกบเนาะได้ได้ให้เลยเดี๋ยวให้เราให้ร้านมันถือกล่องให้บ่าวสกลจะจับเองหมองคุ้นๆนี่มันมักมีเลยปลาเขาก็ได้ซ้ำอิ่มได้ตอนแรกมานะมาถือกล่องให้บ่าว
เกิดคือเก่า
เกือบรุดเด้อนะเกือบตัวนั้น
มัก
ใส่กระคู่ไว้ดิดีดีมันมันทันได้บกขาดเลยฮะหัวขั้วยองก็เถอะมาพี่น้ำไหมกระปูกระปูก็เอากินได้อยู่เออ น่าบ่พอซะเลยเบิดเนาะ บ่เห็นทางพี่น้อง ไปเดี๋ยวออกไปนอกนี่พี่น้องไม่มีหน้าอีกตรงหนึ่งอีกนอก แหงไว้นี่ ห้างผึ่งพี่น้อง เห็นบ่นะห้างผึ่งนะ เป็นลางเลย ป้าห้างใหญ่ดี
โอ้
เอาบ่นะ
แต่เรื่องตัว
ห้างผึ่ง เอาอย่างดัดป่ามานะเห็นห้างผึ่งพี่น้อง นี่ตอนเขาก็มาหอดตรงหน้าที่เฮามาหาปลาพี่น้อง ย่างกลางลาน มาเห็นห้างห้างผึ่งเนาะ เดี๋ยวบางเทื่อถ้ามีโอกาสนะสิมาเอาเนาะเอาน้ำ อู้น้ำยังดาอยู่น้ำเอ้ย น้ำยังดาอยู่พี่น้องอู้ปลาคือดาแต่ว่า มันต้องมีหมองขอนจัก จังหมองจักไรเนาะน้ำเนาะ ตามล่าหาปลาขอน เพียบ <laughs> พอได้กินแดงพี่น้อง คันอยู่เพื่อนซื่อๆก็บ่มีบ่มีหมอบ่มีคลิปถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาหาปูหาปลาแล้วก็วิถีชีวิตอยู่ไร่อยู่หายามแลงอิหยังนะพี่น้อง ก็มาถ่ายวิถีชีวิตบ่าวสกลหากินหาอยากให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี่ก็ขอคนละหนึ่งได้หนึ่งแสนนี่พี่น้อง หนึ่งคอมเมนต์โอ้เขาเสียเอาก่อนเท่าไหร่นี่ มันขอนแน่นะ ให้แต่ตัวช่องตัวก็เอา เดือหมูเอานี่คือเนี่ยนี่นะน้อง ปลาคอนะ ครับเนาะ จำนี่ก็ อู้สิฟักกันนี่เองดังหวานนี่เห็นนะคือเนี่ยนี่ ไปหาดอกต่อไป ต่อสามเบิด ปลายังไงเนาะทะเลบก ถ้าจะไปเบื้องไหนก่อนนะไปเจอเบื้องนี้ก่อนเนาะเขาจึงออก ความหมาย เออไปทางนี้ก่อน ไปทางนี้ไปทางนี้เขาก็อ้อมอ้อมอ้อมแถวนี้แหละ เลาะแถวนี้ เขาก็ออกทางไปสอดใช้หน้าเขาเลยเนาะพี่น้อง มันสูงหลายพี่น้องไอ้บาวสกุลก็เลยมาตามทางรถไถเนาะ มางุ่มบอกกับปูกับปลาแถวนี้แหละ บวนได้หลายดังหนึ่ง เพื่อที่ได้ปลา โอ้โหงามใหญ่นี่ ปูนะเอา เอาจับ จับไหลวะนะ อย่ารอตามทางรถนี่พี่น้องมันจึงเขา เพราะว่าเขาเข้าบ้านเนาะเออ ความหมายว่าเขาเข้าลำเอานะมันก็สูงขั้นเขาเข้าบ้านนั่น เขาก็จะเอาปลาได้ง่ายอยู่พี่น้อง เขาก็ไปจากลงเหยียบเขาเขาจะเนาะ มีแต่มาเอาตามทาง อ๋อพี่น้องไอ้ว่าสกลมาพอน้องตัวนี้ ปลาซิวขาวผูอยู่ มันปลาซิวเนาะ มีปลาคออยู่บ่ กระปูนี่เก็บเดียเบิด มีปลาคอพอโต น้ำ เอากระปูนี่ กระปูกระแสบนะ อูพี่น้องไอ้เมื่ออูกินตอน ตัวมันแบบนี้เนาะปลาคอใหญ่เหรอจ๊ะ ไม่ได้เลย เขาโอ้ กระปู เก็บเลยกระปูเลย อย่านุ่งน้องรุ่มแม่ครับพี่น้องช่วยช่วย ภาษาก่อนนะนะ เขาเอาเบิดแต่นะ ปกติแต่ละปีว่าทุกคนมาเอาอย่างนี้นะ แต่แต่กระปู เป็นน้ำน้องน้ำ เป็นเรื่องเออ ปลาบวนตัวมลง นี่เห็นไหมพี่น้องปลาคอยนะ อุ้ย พอท่านจ่อย หนามมันสิโวกเลยมันกะลีท่านี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำตัวไหนล่ะ นี่ โอ้เห็นนะ นี่ตอนนี้ก็มาหอดหน้าเลยนะ กะไรว่าลายปลาพี่น้องเลยได้แหละแต่กระปูเนาะ กระปูกระแซบช่วงนี้พี่น้อง ไปขัวกินเนาะขัวกินกับตำบักหุ่งพอปลาเฮากับสิอู้อู้กินแดงพี่น้องตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งห้าโมงแล้วเนาะพอดีมาเฮ็ดกินตอนแรก นี่ เด้อหันเด้อ เด้อ นี่พี่น้อง มูบมูบมูบไปมูบมูบห้องเพิงกันมูบมูบ ปลาเพิงพี่น้องเพิง ปลาอยู่เหี่ยมาใส่เฮานี่ตายเด้อเลยนี่ เพิงมันสิใหญ่หักนะ ปลานี่พี่น้อง กระปูเนาะ <laughs> ส่วนได้มีแต่กระปูกับปลาคอปลายังได้ได้เต๋อพี่น้องพอได้แล้วได้อย่างดีเนาะ ปลาเผิงมากหนึ่งนี่ขั้นยุ่มลงมานี่ตายสองคนฮะอยู่บ่ได้เด้อ เผิงวินกายหัวพี่น้องเผิงมันสิใหญ่หักไปไป ยุ่มลงมานี่ตายเด้อนี่เผิงเป็นหัก พึ่ง ไปได้งูฮะ ไปแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพอกันอยู่เพื่อนพอแหละมาว่าทุกคนเช็ดเมนูอีหยัง เมนูกับปู กับ อูปลาคอกังหมดเท่านั้นแหละ นี่ตอนนี้ก็ตัดปลามาหาเทือนเนาะขอว่า อ๋อจะอ้วนแล้วพี่ อ้วนมาว่ะ อ๋อ ปลาก็ได้อยู่พี่น้องกับส่วนได้กับปูเนาะ เอาสิขัวกิน กินมะนาว ปลาก็ได้อยู่ได้นะ เดี๋ยวพี่น้องบ่าวสกลสิขอตัว ไปสากแบตก่อนจังสิมาแกะกองกับปูแต่สิขัวกินเนาะ นี่
เออถือให้อ่ะแน่
ทำไมมาถือได้ไหม ให้ร้านถือกล่องให้เนาะ เช็ดขัวกับปูให้เด็กๆกินถ้ากินอยู่
เล็กๆกินแล้วกันละ
เออให้เด็กๆแม่ถือได้ไหม
เออ ตัด
นี่กับปูครับ ไปดี เดี๋ยวให้มันน้ำมันได้ที่ก่อนเนาะ ผักเทียมบ่มีพี่น้องเฮาใส่อัน มีหัวจิงไข่ทุบแล้วก็ขิงทุบแล้วก็หัวบัว ใบอีกูน กับบ่มี เฮ้ยกับปู มันตายอยู่แล้วนี่ คือดีนะ ออกหน้ามันออกเนาะ นี่พี่น้องกับปูมาเนาะ นี่คือเครื่องปรุงเขาเนาะ มีอันนั้น มีแป้งนัวแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือ ใส่ได้เลย หัวกับปู ปกติเขากินแต่กับปูถลอกทะเลเขากินปูหน้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวงุ่มใบก่อนพี่น้องสิบนาทีมันก็สุกเนาะ นี่เห็นละ แม่ซื้อกล่องให้ แม่ซื้อกล่องให้มึงมีร้านสองคนซื้อกล่องให้ นี่ กุบ
ได้ไอ้กระปู
นี่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งตัวบาสกลอูปลาอยู่ไหนเนาะ นี่ตัวตัวนี้อูเลยพี่น้อง โอ้ อูปลาเนาะ โอ้หลายที่เลย เห็นไหมอูปลาคอ ปนกันอะไรพี่น้อง พอได้ปอนดานเนาะ เดี๋ยวหมอเขาสิปรุงเขาจะเอาผักกระแยงมาใส่ โอ้หลายที่เลยพี่น้องเห็นหรอ เริ่มมีซุกแล้วนี่ ผัดกับปูนาขัวกับปูนา เดี๋ยวเพิ่มความนัวกันเนาะ ใส่ซีอิ๊ว ใส่แม็กกี้ อูปลากับสิซุกเลยทั้งนั้น นี่พี่น้อง หาตอนแรงกินตอนเที่ยงก็ยังตอนแรงก็ยังตอนเช้าอีก อ่ะอย่าคนน้าจะหน่อยค้างสิออกเนาะ เรื่องงุ่มใบคือเก่า ตัวนี้ก็ซุกอยู่นั่นเองเนาะอย่างนะเดี๋ยวพักกันแย่งใส่เลย แล้วก็ปิดใบ แล้วก็ ไปหากับปูเขา โอ้ยหอมนะ นี่ พอแล้วเนาะเดี๋ยวพอกันตอนกินเด้อ เดี๋ยวบาสกลกับติดตามมาคั่วกินกลับเนาะ นี่พี่น้องขัวกับปูเนาะโอ้ยกับปิ้งหูหมูให้ร้านน่ะกับตำถั่ว
เออบ่ซื้อมา อืม
แล้วก็อูปลาเลยพี่น้องนี่ สบายดีป่าลูกแน่
สบายดีป่าลุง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 
เอ อ อืมพอแล้วอ่ะ อ่ะพี่น้องมากินข้าวร่วมกันตอนแรกนะเพียงเนาะเดี๋ยวว่าสกล
เอ๊ะ
เพชรฟัง
อ้าวเอาปุ๊บปั๊บ
กินยังไงลูก
มามาพี่น้องมาขอสดขอไฟเด้อคลิปมันน่ะถึงมั่วเว้ย กลางคืนเนาะอ่ะ ปลาเนื้อปู
กินข้าวน้ำกันเด้อขวดกับปูเด้อมันนานนะ
สบายดีป่าลุงมากินข้าวกับปะปู
ขวด <laughs> กินข้าวกับปูเด้อ
กระปูยังไง
ป่าลุง
กับปูหน้า
มากิน ป่าลุงป่าลุง
อืม
มันแม่อืม เจ้าล่ะ
กับปูมันแข็ง
เอากินกับกินกับปูหน้าไปก่อนไม่ได้จะกินปูทะเล
เหรอ
แจ่มันมันยั่วเลยมาคนเดียว ปลา
กินกินปูน่ะเลือกกินปูตะเละบอก
กินปูหน้าไปก่อนจะได้กินปูทะเล
อ่ามันจับหน้า
กินปูตะเละหรือไง
ไปซื้อเอาหน้าเอาจับนะ
เอาปลาลุงซื้อให้
อ้าว
พอมันกำลังอาบน้ำนะ
นี่มันสกวดนะลูกมันสกวด บอก
ต้มปูปลาต้มปูปลา ปูหน้า มักในเรื่องปูสั่งย่างเนาะ คุณก็จำหุ่งจ้ะ
กินพริก
ถ้าเราจะสั่งกินข้าวแดงก็จะดินนะแม่นะ รู้กัน กินข้าวแดงดินนะอืม อากาศอย่างมันช่วงเพื่อ นี่อย่างเงี้ย แซ่บมั้ย
อืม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  ไม่ต้องแต่ปะ
แจ้
อืมก็คือพลัง
เออกินกับปูล่ะ
คือพลัง
กินไข่ <laughs> กับปูยังจะมีไข่เลย กัดกัด
แข็งนะลูก
เอออืม
ร้านมันแข็ง
ไม่ต้องมากินแต่พูด
แข็งหรือว่ากินหรอ
น้ำบอกบอกกัน
แค่ผมไม่ได้กิน
ก็คือก็ไม่
แต่
กินปลาลูกกินปลากินปลา มันจะว่ากินค่ะ
อืมบ่เอาหรอก
ไม่ใช่ว่า
รู้จะไม่เกี่ยวแล้ว
ต้องขอโทษ
อืม อันนั้นเพียงเนาะ เดี๋ยวบ่าวสกลขอตัวกินข้าวกันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลจะจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครต์ให้บ่าวสกลในพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวสกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ
บ๊ายบายไม่ละ ตักบ๊ายบายบ๊ายบาย
ที่สำคัญนะก็จะขามโฆษณานะพี่น้องพบกันในพี่หน้าเด้อเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายที่นั่น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>